นะครับ แต่รอบนี้นะครับ รอบนี้ผม มันก็มีการร้องเรียนมาตลอดเรื่องของมอเตอร์ไซค์ซึ่งซึ่งความไม่เป็นระเบียบการเอารถ มอเตอร์ไซค์ มาบ้านไปให้เช่าแล้วก็เกิดเป็นความวุ่นวายบนเกาะค่อนข้างจะเยอะนะครับนี่ผมก็มีความคิดแนวคิดก็เลยประชุมในส่วนของเจ้าที่ที่อุทยานนะครับว่า ของเก่ามีขึ้นทะเบียนอยู่แล้วในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์เช่า ซึ่งตอนนี้ระเบียบระเบียบกรมอุทยาน ปีหกสองก็ได้ร่างเกือบเสร็จนะก็ในนั้นก็จะมีกำหนดต่างๆแม้แต่รถสองแถวรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยว่าการที่จะมาหาประโยชน์ในอุทยานเนี่ยก็ต้องยื่นขออนุญาต ซึ่งจะมีแบบฟอร์มหลักเกณฑ์แล้วก็มี บัญชีแนบท้ายมันมันข้อตกลงแนบท้ายอยู่ว่าต้องปฏิบัติยังไงบ้างนะครับ
มีความเห็นว่าไงครับเกี่ยวกับการจัดระเบียบรถจักรยานยนต์ให้เช่าบนเกาะเสม็ดมีความเห็นว่าไงครับ
หน้าร้านคนอื่นแล้วก็ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมมอง ตรงนั้นมันก็บางส่วนเราก็มองว่ามันเป็นเรื่องของสามัญสำนึกแต่ทุกอย่างเวลามีปัญหาเราก็ต้องโยนมาที่อุทยานเรานะครับนี่ก็เลยจะขออนุญาตนำปรึกษาคณะกรรมการเราว่า เห็นด้วยกับทางอุทยานไหมซึ่งซึ่งเดิมเนี่ยเขาเคยทำอยู่แล้วนะครับในเรื่องของ
ทะเล นะครับมันมาจากแม่น้ำลำคลองมาจากส่วนอื่นๆนะ แล้วพวกเรือก็มันทิ้งน้อยมากนะเกาะเสม็ดก็ไม่ได้ทิ้งมาก็หาว่าคนเกาะมั่งอะไรมั่งนะก่อนๆนะผมก็มานั่งนึกก็มาดู นะมันเรื่องจริงฮะขยะชายหาดมันเยอะจริงๆและยิ่งช่วงในฤดูเนี้ย นะเป็นฤดูมรสุมที่ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามาเนี่ยจะติดหาดแม่ลำพึงค่อนข้างสูงนะสี่กิโลเมตรเศษที่อยู่ในเขต นะรัศมีของเพที่นั่นนะฮะ
อินเดียก็บอกว่า คนบ้านเขาที่มีเงิน ที่ฉีดวัคซีนครบแล้วต้องการออกนอกพื้นที่เพื่อมาเที่ยวเมืองไทยก็เหมือนกับว่าเขาหนีโรคของบ้านเขาด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าณวันนี้ก็ค่ะก็คือเป็นการนำเสนอแล้วเดี๋ยวทางสมาคมนะคะจะทำมาตรการทั้งหมดเพื่อที่จะเสนอให้ทางอุทยานรับทราบนะคะว่าในการที่จะเปิดการท่องเที่ยวด้วยการรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติยังไงแต่ตอนนี้มีทางอินเดียมาก่อนชาติแรกนะคะส่วนชาติอื่นๆเดี๋ยวก็คงจะตามมา เรียนมา ก็คือ รถมอเตอร์ไซค์ค่ะนี่ฝั่งบ้านเพนะคะที่ว่าเวลา เคาะกระจกลูกค้ายังคงมีอยู่แล้วก็ เหมือนกับหลอกลวงลูกค้าในการที่จะไปส่งอีกสะพานอีกท่าเรือหนึ่งอันนี้เข้าใจค่ะว่าแต่ละที่เขาก็จะมีปัญหาตรงนี้
ผู้บังคับการเมื่อกี้ได้เรียนท่านหัวหน้าแล้วว่าถ้าจะให้ตำรวจเพสนับสนุนในภารกิจในการกวดขันเนี่ยผมเชื่อว่าต้องใช้การตั้งด่านแล้วก็การเชิงรุกที่จะไปตรวจจุดต่างๆที่เป็นจุด จุดที่ใช้ให้เช่าเพื่อตรวจสอบรถจักรยานยนต์ที่ให้เช่านั้นถูกต้องตามตามทะเบียนของอุทยานหรือไม่นะครับวันนี้ก็เรียนหัวหน้าธวัฒน์ว่าขอให้ทำหนังสือถึงเพเพื่อจะ ขออนุมัติผู้บังคับการที่จะตั้งด่านในการกวดขันที่เกาะเสม็ด ใน